เอาสบายดีท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขออนุญาตทางเอื้อยแสงสุรีเนาะที่เพิ่นให้อ่าเป็นมือกลองให้อ่าซึ่งคือดังที่ทุกท่านได้ฮู้เนาะอ่าบ่าวเบียร์ช้างบ่าวบุญนำแล้วก็สาวนกอ่าหลังจากไปถ่าย MV เพลง เสียงเพลงแทนกายเนาะก็ถือว่าสำเร็จหลังจากสำเร็จมาแล้วเพิ่นก็อ่ามาจัดการอาหารพี่น้องเอ้ยเนาะรอท่าทีมงานของเราโอ้ยขอบคุญขอบคุณเอื้อยหลายๆเนาะเอื้อยแสงสุรีเนาะอยู่ทางฮ้านเอื้อยอ่าเอื้อยออดเนาะนี่ทางจะ
เจออสเอมี่
เจออดเอมมี่ผู้ใดได้ไปได้มาทางวังเวียงเนาะอย่าลืมเข้ามาใช้บริการ แล้วก็มีเมนูอาหารหลากหลายพี่น้องเอ้ยอ่าบรรยากาศก็เป็นกันเองนี่เจ้าของเพิ่นเนาะเออสบายดีเนาะและพิเศษเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นคนหนึ่งที่อ่าบริจาคเครื่องให้พี่น้องชาวเผ่าตองเหลืองเนาะดังที่คลิปบ่าวบุญนำได้เอาลงทางช่อง YouTube บี เอ็น ชาวลาวอ่าแล้วก็ทุกท่านได้อ่าเห็นนำกันเนาะมื้อนี้เป็นพิเศษอีกบ่าวบุญนำก็ได้มาพบพอตัวจริงเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเพิ่นเป็นคนรวยน้ำใจพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
ไม่นี่
รวยน้ำใจรวยอ่าทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยดีอกดีใจเนาะเพิ่นก็ต้อนรับเข้าสู่ทีมงานของพวกเราอาจังซั่นบ่าวบุญนำขอเชิญชวนทุกท่านกินข้าวและรับประทานอาหารไปนำกันเนาะ
อาหารบ่าย
เป็นอาหารบ่ายเนาะโดยอ่ากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้
มาเด้อมาเด้อนะ
อ
มาลงมือกิน ก็ตู้กินแล้ววะ
อืมกินมากินเนี่ย
เดี๋ยว
กินกาแฟคำเดียวนี่แหละดีเลยล่ะ
กินได้ไหม
โอ้ยกินกาแฟตอนเข้า
กิน อันนั้น
ข้าวขนมนี่
โดยเอ่อจะได้ย้ายกินเด้อ
เจ้าแซ่บๆเด้อกินตอนนึงนี่ก็ปิ้งกบกับปิ้งปลาเมื่อกี้นี่
โดยโดย โอ้
ส้มผักเนี่ย
กินละกินกบ
กินเลย
อาหารก็มีหลากหลายพี่น้องเอ้ยมี
เมื่อกี้แขกมากินข้าวมาว่าเห็นปิ้งกบเพราะว่าอยากปิ้งกบ
อันนี้เพิ่นเอิ้นเอิ้นซอยบ่
ลาบ
ลาบสุกสุก
โอ้ มีลาบสุกมีตับมะกัวมีแกงขมโอ้ยแซ่บๆ
มาเด้อกินอาหารวังเวียงนำกันเด้อ เอฟ ซี ทุกคน
แซ่บ
อาหาร
แซ่บนำกันมีมีเส้นกง
อืม คมดี
อืม
แกง
อืมนี่เลยหนูนะนี่เอื้อเด้อนี่เอา
แกงเขียด เอ๊ะคือกันเลยอันนั้นให้เอาตรงผู้เมียจานหนึ่งนี่น้องกับเอื้อจานหนึ่ง
อืม
อีนางวันยังไม่ได้โทรตี
โทษเลยนะมันอันว่าจะออกมา
คือมันมันเกาะอ่ะ
ตัวสิฮอดแล้ว
อันน้องสาว
โอ้
วัน
อันนี้มันตั้งหาก
อันวันเลยลงวันคำถาวร
โอ้
เอื้อยเขียนนั้นวันแล้วระยะว่างคำถาวร
เออ
แล้วสาวนิกแล้วอ่านแต่คำถาวร
เออ
ชื่อหันชื่อชื่อวัน
โอ้
แต่ว่าก็ดีได้ได้นามสกุลนะชื่อหันชื่อวัน กินข้าวแล้วมาหอดน้ำรางก็กิน
เนาะ
เพิ่นก็ยังมาพบพ่อทุ่งหนองเนาะ
อืม
เพิ่นเห็น เห็นหน้าเห็นตากัน
ได้นอนยามแท้แล้วนี่โบแล้วเดินทางต่อมันก็ซัวเมื่อย
เนาะ
อ่า
พักผ่อนเลยเนาะ
อันนั้นมา
บางเทื่อ
เพราะว่าเมื่อนั้นนี่เขาครอบไปแล้ว
อืม
อ่าเอาเงินมาซะ
อืม แต่ว่าเสียน้องเดสร้างต้องจำเป็นต้องได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่
อืม
แต่ว่าเขาคอแท้ๆนะก็ได้
ลงบาง
อืม
เขาจะไปทำเหนือแล้วอยู่บนกันดารแล้วเขาคอ
อืม
ไปอยู่ประมาณหกเดือน แล้ววันนี้เพลงเราไปเฮ็ดอยู่นำกันบุญมันนี่อันหกเพลงไหน
อืม
แล้ววันนี้เราคำสอนท่านขอเพลงนึงปล่อยซองคำสอนเห็นบอก
อืม
แล้ววันนี้เราจะเขาท่าสี่เพลงก่อน
อืม
ขอแท้ขอว่า
แม่นก็จังซี่ล่ะน้องเฮ็ดนำคน
อืม
เวลาเขาต้องการเฮา
อืม
เฮาก็อำนวยให้กับเจ้าเนาะ
แล้วว่า เราไปงานอยู่โรงพยาบาลนี่ ไปจ้างมือกล้องเขานี่ถ้าตอนตัดต่อพร้อมเพลงหนึ่งล้านตาย
ธรรมดาแหล้ว
เออล้านตายแล้ววันนี้
แน่นอน
แล้ววันนี้หาเขาไปเขาก็จะลงกันเมื่อนะเขาก็มีช่วยกันมาหมดเลย
เออ เออ คน คนกันเองว่าซั่นซะ
อืม คือว่าเงินแต่มื้อนี้หมดมื้ออื่นนี้ผมหักนี่มันยังยาวนานไหน
ตัวนั้นล่ะตัวนั้นล่ะ
เงินมันหมดมื้อนี้คือไม่สิบล้านนะเนาะ
เพื่อนอ่อนแต่อ่อนแม่เนาะ
มันจะดีเจอเอา
อืม
คอยกับเจ้านี่เออหมดไม่บอก
หมดก็หมดเนาะ หมดแล้วก็หมดเลยมัน
กับฟืนนะ
แต่ว่าผมหักผมแพงอะไรแม่มันบ่หมดจักเทื่อ
หาบ่ได้
ไม่เคย
อืม
อันนี้เนาะ
แต่แห้วนะ
โอ้ดีใจดีใจ
ใจขนาดนี้ว่า
ข้าวเจ้ากับมีด้วยแสง
นี่เป็นเงินดีๆ
อืม
นอนแทะแบบนี้นะ
ข้าวเจ้ากับมี
โอ้ได้ละได้ละน้องมักเขาเย็น
แล้ว
เยอะเสียงเนี่ยจุกกระเพาะเจ้าแม่
มัก
เจ้าอ่ะ
เนาะ ยาว
จะอ้อนดีก่อน
เออเอาอันอันนี้เธอ
บ่แม่นเพิ่นว่ายังก่อนเขาเหนียวแบบ
น้องจะถามกินก็ได้
นี่
เอ้ยแบบกระเจ้า
ผู้นี้ก็ต้องหุ่นใหม่เลยนะไปซื้อมากินนี่
อืม เอาไหม
หาก็ช่วย
โอ้เอ้ยกินอันเอ้ยข้าวเจ้านี่
ตัวนี้เลยบ่ บ่เอ้ยจะขายกระเพาะขึ้นมื้อนี้เนี่ยเอ้ยกิน
กระเพาะ
อืม
ยาเมื่อวานนี่อันยาอันแก้ภูมิแพ้นะ
อืม
แต่ว่าเจ็บกระเพาะเลย
ข้าวเจ้าบ่ปานนั้นเนาะกินบ่เดียวแล้วอิ่มเออยักษ์ตึม
ผู้เลือกผู้กินเห็นบ่
เอาบ่ลืม
ข้าวเจ้านี่กินอิ่มไวแล้วนั่นน่ะ มันอยากไว
อ่าถูกแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
ไม่เท่าเขาเลย
เขาเหนียวนึ่งมันไม่ไหม้เนาะ
อืม
งับใส่
ขอบเจอ
อือ
โอ้
ฮ้อนๆคักสุด
ข้าวบราวน์คนตัว
เข้ากล้อง
โอ้
กล้องนอก
บราวน์ไรซ์
นี่นะ
หมู่บ้านที่เขาปล่อย
เลย
เข้ากล้อง
เออข้าวกล้องเผอิญว่า
เขากล้องอืม
เขาออกกล้อง
อัน ข้าวน้ำสีน้ำตาล
ว่าบ่
เอาวะ
น้องน้องลองชิมมาคำนึงดู
ที่มัน ข้าววิตามินเลย
ป๊าดตัวบอกคือเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ใช่ไหม
อืมข้าวเปล่า
เขาปล่อย
ลองชิมมั้ย
ข้าวเปล่าไรซ์
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดเพื่อนแบบเข้าอะนะเข้าห้างเนี่ยนะ
มาต่างประเทศเหรอ
อืม
พวกในเข้าแบบพวกที่ลดทุนเนี่ยกินน้อยเดียวก็อิ่ม
หอมดีเนาะอืม
อืม
ข้าวกล้อง แป้งก็ พอเป็นถุง
อืม
ที่ซื้ออันนั้นโลนึงคือว่าสาวสาวห้าพัน
อืม
เดี๋ยวนี้คือสิบ่ได้
อืม
คือเฮาใส่แข็ง
ซื้อข้าวมาใส่แข็ง <laughs> แม่น
บ่ใส่บ่ใส่แข็งมันออกเฮ็ดก็เข้านะอืม
มันเสีย
มันคือเข้าหางนี่นะ
อืมอืม
เขาต้องแช่แข็งแน่เวลาเขาสิหุงเขาก็ออก
ช่วงนี้พวกลดหุ่นก็อยากกินข้าวเดี๋ยวนี้มันสิบ่มีธาตุน้ำตาล
อยากให้ไอ้แซงเห็นอันอยู่อันวิดีโออยู่กองเลยถ่ายมานี่บักงามๆน้องจะลืมตัวเอง
แหน่
อืม
แต่ยังว่าคันเราแต่งหน้าเท่านั้นหนึ่งแล้วเวลาเราไปเข้า
เออแม่เวลา
อืม
กล้องแล้ว
เขากล้องมันก็จะจะว้าวหน่อยนึง
มันสิเป็นเงานะ
มันเป็นเงาใสๆ
หน้ามันสิเงา
อ้าวถ้ามีโอกาสได้รักษาเนื้อรักษาตัวคือสิขาวขึ้นอันนี้
เนาะไปตลอดเนาะ
น้องคนขาว
เนาะ
เออเจ้าอันนั้นคน
อยู่
เพราะว่าบุกป่าลุยสุเสือเนาะมันบ่มีเวลาที่ดูแลตัวเองหั้นนะ
คนผิวดีแล้ว อืม
น้องนี่ว่า นั่นอยู่ซ้ำนี่ เออมาคือเบิ่งป้าดู เฮ็ดได้แถว่า
เนาะไปแบบ
น้องนำ
ไปแบบอ่าแบบบอนธุรกันดารนะ
เฮ็ดนำเขาได้บ่มีไผได้เฮ็ดได้ทำได้นะ
เฮาซอยเฮาซอยแบบพวกอันที่แบบอยู่ห่างไกลซอกลีกแท้ๆหั่น
เป็นผู้เป็นเขา
อืม
เออเฮาก็ โอเคกันอยู่ตามแถวๆนี้เขาเจ้ามี
อ้าย
ข่าวดี
ต่างประเทศมาซอยตลอด
เออเอาข่าวดี
อืม
อ่าเพราะว่า ทางอ่าศูนย์กลางแขวงเพิ่นอันได้ ยื่นอัน คำคิดคำเห็นที่ว่าน้องได้เสนอวังอาทิตย์แล้วก่อนเนาะ เกี่ยวกับเฮ็ดแนวใดจะให้เด็กน้อยได้ขึ้นเข้าเรียนอะนะ
แม่นอย่างที่ให้ก็ให้เขาอ่านออกเขียนเป็นก็จะสบาย
อืม เพิ่นเพิ่นบอกให้อันน้องเขียนอันเอกสารยื่นขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
ก็สามสี่คนนะ โอ้ดีใจ อันทุกอย่างมันดีหมดเลยมื้อนี้
เปิดทางให้เลย
อืม
ทุกอย่างดีหมดละ
จ้ะแล้วก็ดีต่อๆไปแหละ
อืมสาธุเนาะ
อืม
มันก็เข้าพนำเพิ่น
แม่
ทุกคนก็อยู่ดีมีแรงร่ำรวยหมดทุกผู้ทุกคน
สาธุเนาะ เฮ้ยบ่บ่คิดว่าสิกู้นั่นได้จังไงกู้ได้โอ้
เดี๋ยวแจ้งสุรีเรียกกู รหัส ช่อง YouTube บ่ได้
บ่ได้
ได้มื้อนี้พี่น้อง
อืม
เนี่ย
มืองามยามดี
ไปเบิ่งอันตั้งตั้งช่องสันบ่ตั้งก็ได้เนาะ ฮอดยามเพิ่นสร้างรายได้เพิ่นต้องต้องได้ตั้งเด้บ่ตั้งบ่ได้ฮอดระยะนั้นจึงตั้งตอนนี้ง่ายบ่ต้อง
เออเฮาถ้าเบิ่งมีคนน่ะนะเบิ่งเฮาหลายอย่างคนติด
นี่แหละน้องอยากสั่ง
คนติดตามเฮาหลายขึ้นแล้วเฮา
อืม
สิได้
ค่อยเข้าตัวนั้น
เออ
คันเฮาเข้าไป เฮาบ่มีคนติดตามหลายบ่มีอันนั้นหลายเขาก็บ่ให้เฮา
อืม
มันต้องเกณฑ์
เออ
เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละผู้นี้เบิ่งมื้อนี้สองคนสามคนไปมันทักหลาย
อืมก็สะสมยอดวิว
ก็
เออ
ไปเนาะ
อาศัย
สะสม
โอ้ถูกต้องถูก
อาศัยอัน
เพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นคนดังเลยเนาะเฮาก็ไทบ้านไทเมืองจังซี่นะ
ต้องเอ้ยเอ้ยบ่าวเพชร
คนเขาจะดังเขาก็มีวิวหนึ่งไป
ค่อยๆเฮ็ดไป โอ้เขาก็นับหนึ่งไปเบิดแหละ
แม่น
ผม
คือคือนักห้องนี่แหละแม่นบ่
บางคนว่าอยากดังแต่ว่าตัวบ่สร้างเนื้อสร้างตัวตัวบ่มีผู้ใดเห็น
เออ แม่นเราต้องเอาความจริงมาแบบว่าเออเออ
อืมอย่าให้แต่คนอื่นดันเนาะ ตัวเองบ่เฮ็ดเนาะ
เบิ่งผลงานตัวเองว่าตัวเองเฮ็ดหยังเป็นแด่มีหยังแด่
บ่เฮ็ด
ตัวตัวนั้นเป็นตัว
ที่ว่าเฮาสิไป ไปเปิดกว้างให้คนอื่นเห็นน่ะนะ
คือน้องมันนำมาดันใช่ไหมว่าบ่เอาลงจะเสือมันก็สิให้ได้เงินมันเป็นไปบ่ได้พี่น้อง
เออ
จะเดือกกระทาเธอบุญนำมาบ่ได้
<laughs> อยู่ใกล้กันเหมือนกันใกล้กว่า
ติดตาม ติดตามไวๆเด้อคนติดตามก็ได้
ยังว่า
กูอยู่ใกล้ว่าผมมีผู้อยากได้ นึกเลยเนาะ บ่มี
มันมันก็สิมีอยู่
มีแต่ว่า
มีเขาเขาหาบ่ได้หรอก
มันต้อง บางคนมาก็หลายมันสิได้เรื่องตัว
แต่ว่าบ่ยัง เฮา เฮาสร้างเป็นเนื้อเป็นตัวแล้วเขาก็แบบ
เขาก็นับถือเรา
เขา เออ คือเขาอยากคือว่าจังได๋เขาสร้างที่บ้านเนาะ
อันอื่น
คือคือหลายๆคนผ่านมาแหละ
อันอื่นเราบ่ต้องแค่
อืม
แค่ตัวเราเองก็
มีอนุญาตเนาะอนุญาตว่าเขาบ่นำ
รู้แล้ว แต่
มีมือมีตีนแล้ว เราลืมลืมผู้ที่ว่าสร้างมือสร้างตีนเนาะ
อืมตัวนั้น
ก็เลย
ตัวนั้นอันตราย
ฉะนั้นก็จึงว่าเออเราช่วยมาฮอดครึ่งทางแล้วเนาะ
อืม
ไปได้แล้วก็ไปไปได้ไปดีก็ดีใจนำ
เราก็ได้บุญ
แม่น
เนาะ อ้าวเราก็บ่ได้คิดว่าอยากได้ตอบแทนหรอกเนาะ
อืมอืมอืม
เออช่วยคนอื่นได้แล้วเรา
เฮาเนี่ยอาทิตย์เดียวสักปุ๊บ
เราก็ได้บุญ
คือไปสร้างไปหาน้องที่เดียวสักพูดเลย
อืม คลิปหนึ่งหั่นคลิปเดียวหั่นน้องได้ฟึดเลย สุดที่สองนี่ก็แปดแปดแปดพันพอดี
อืม ก็พันวิว
อืมเออว้าวเห็นแล้ว
คลิปที่สอง
ฮอตนะระวังฮอตล้าน subscribe ว่ะ
อ่าแจ้งไป
เดี๋ยวจะหน่อยฮอตล้านแห่งได้หลาย
นะ
ฮอตล้านเดี๋ยวแจ็คพอตมาฮอตเฮือนแล้วแหละ
เหนื่อย
เขาเจ้าให้แท้แล้วบ่นี้ คือพวกอันที่เขาจะไปอยู่ต่างประเทศเนาะเขาเจ้า เฮ็ดอ่าคลิปนั้นคลิปนี้เขาเจ้ายอดวิวหลาย subscribe หลายเขาก็ได้เงินหลาย
อืม
อืม
เพราะว่าอันนั้นเขาก็เฮ็ดแบบเขาเจ้าบ่ได้ว่าสิไปโตได้เขาสร้างมาเองเลยได้เขาปลูกผักก็คือเขาปลูกผักเลย
อืม
ไอ้บอกกินเพชรก็คือกินเพชรกินหั่นกินนี่เขาก็กินเพชรกินแดงเขาก็กินเพชรกินแดงเขาก็เฮ็ดคนเบิ่งหลาย
เฮ็ดเฮ็ดยาวประมาณนี้แหละเฮ็ดสั้นก็ได้ว่ะ
บ่ต้องเฮ็ดยาวหลายคนเบิ่งมันก็
แบบนี้เฮ็ดสมมุติสั้นนี่เราเฮ็ดหลายๆคลิปก็ได้แม่นบ่เขาก็ร่วม
ขี้คร้าน
ก็บ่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 ให้หลุดอ่า
ได้ แปดนาที
บ่ให้หลุดแปดนาที
แปดนาทีจ้า
อืมแปด
แปด
สิเนาะ
สิบ
นาทีหา
แปด
พอดีงาม
สิบนาที
สิบขึ้น มันลายยาวหลายเขาก็ขี้คร้านเบิ่งแล้ว
ถ้ามาสั้นหลุดแปดนาทีเอื้อเพิ่นวางโฆษณาบ่ได้เลย
เออ
โอ้แม่น
มันนั้นเป็นมา
เขาต้องวางโฆษณา
แต่ว่ามัน มันต่างเนาะก็เรื่องสาระนี่สมมุติว่าแบบท่องเที่ยวซึ่งงามๆจังซี่บางคนก็อยากให้เฮ็ดหลายๆเขาว่าโอ้อยากเห็น
ได้เห็นหลายๆบ่
บ่ได้ก็อยากเห็นหั้นนะ
อันนี้เฮ็ดต่อเนื่อง
คือคือของน้องนี่เฮ็ดคลิปพอต้องเรื่องไปช่วยหรือไปหยังต่างๆก็เฮ็ดนำสิบนี่เพิ่นเพิ่นก็ว่าโอ้สั้นนะ
มันก็ต้องเฮ็ดให้เออ
ต้องเฮ็ดยาวๆอืม
บ่สมบ่สมเขารอคอยเนาะ ว่ารอท่าเบิ่งอยู่ว่าเฮ็ดสั้นสั้นๆหนึ่งก็สิว่าอีกอืม
เราก็ต้องเอา เบิดทุกแง่ทุกมุมเลยเวลาเราไปซอยนะเดี๋ยวนี้เลย
น้องสมา บางเทื่อคือว่าเนี่ยเฮาบ่ตั้งใจเอาแต่คลิปเนาะเอาตั้งใจช่วยเหลือจริงๆหั่นน่ะพอเอาแค่นี้แล้วก็พอสินะแล้วก็ย่อแล้วก็ไปช่วยไป
เฮ็ดเวียกหลายกว่าเนาะ
อืม
มันสิ
โอ้ยคันสิเก็บเอาอันทุกรายละเอียดทุกเม็ดนั่นมันมันได้บักหลาย
ต้องมีต้องมีมือกลองเฮ็ดต่างหากเลยแหละซั่น
อ่า คือเราช่วยดูจักจริงสมมุติว่ากินข้าวสิ เขาอยากกินข้าวอยู่แล้วเนาะช่วยมาช่วยมาอยากกินข้าวแล้วก็เมาสิถ่ายคลิปเมาสิเฮ็ดนั่นแน่นอนยามใดเขาจะกินข้าว
แม่นๆ
เอา
อืม
มันแล้วแต่ตัวเองหมดเนาะ
อืม
เราไปเลย มีมือกล้องแน่
อืม
เออ
ไอ้อยู่ดอกสองสามคนเปลี่ยนกัน
มีเงินเดือนแล้วก็ไม่เฮ็ดอะไร
แล้วมันกองครับ
แล้วไปทางเหนือทางอย่างก็เอารถไปเลยว่ะ
เออ
อ๋อทางไป
อืมน้องเบียร์สร้างแห่งขี่รถจักรตั้งแต่ที่ไป
อืม
เจ็ดชั่วโมง
อืม
ไปทางดีใครบ่
บ่รถ
เจ็บแอวมัน
ทางแดง
รถจักรนี่พัดอันเอาใครก็รถใหญ่แหละคันทางเปื้อนเนาะเฮายังลีกยังหยังใครเด้
ไปทางอันเพื่อน
แม่ถือต้องเอ้ยเอ้ยบอกถืออืม
แต่ว่าเฮาปวดแอวซื่อๆรถใหญ่นี่แม่แอวพอแล้วได้รถบรรทุกเอ
ซื้อได้ซื้อนั่นเลยบ่นี่น่ะกะทิ
อสิลีกได้หวะเนาะ
กันว่าซุมห้องจะลีกมันก็ลงของลุ่มลีกไปนี่ก็ถือกันเนี่ย
เออ เออ
อันนี้มัน
เพราะว่าอยู่ทางเหนือมันยังทางแบบแคบๆนี่นะ
เส้นไปเส้นมาก็ได้
แคบแคบแล้วก็อ้วย
โอ้แก
ยังพ้นเนาะ
เบิ่งหนทางมันบ่อยากไปไสเลยนะ
ก็จะสิแปลงทางท่านนี่เป็นผู้อย่างเหรอ ทางไปทางเมืองเฟือง เฮ็ด
เออ
อืม
ไม้ว่ะ
กูอยากไปพูดนะ
ทางนี้นะ เอ่อปูนหมดแล้วเนาะ
แล้วบ่เลยเด้มื้อ
ยังนึงไปหามันมา
ฮอดไส
เออบ่น้อยเห็นนั่นน่ะเนาะ
เมืองเฟืองไปทางไชยบุรี
อ๋อ เขาเจ้าก็สิแถวนั้นเขาเจ้าก็สิเฮ็ดซอดๆกันเบิดนั่นล่ะ
เฮ้ยน้องน้องนกสดสดอันสดตอนเลือดเลือดน้องน้อง
แผนเพิ่นก็มีล่ะแต่ว่ามันคือว่าแหละเนาะเงินมันบ่ทัน
อืม
ว่าอยากสิให้เอาสายหลักๆนะสิบสามใต้สิบสามเหนือนี่นะให้มันดีกว่านี้นะทางลัดทางง่ายกว่านี้
ขอบใจเด้อ
ทางแห่งสัตว์
เออ
ไปเวียงสุดนี้ก็สิไปข้อห้าอันพ่อคำพะวงหันแล้วก็ตัดกำไรหัวหน้า
อืมเพิ่นนัดเข้าไปที่มื้อ
อืมศูนย์กลางหัน บ่น่าเชื่อว่า พ่อคำพะวงเพิ่นสิไปไปหาบาง
ไปฮอดเนาะ
เดือนแล้วเดือนก่อนอืม
เอ้า
เพิ่นนั้นเพิ่นนั้นขอเพิ่นก็มาซอยมาแบบนี้ขอ
เพิ่นก็มานอนมันพักได้ก่อ
อืม
อืมเพราะว่าอย่างอ่าไอ้เคยอันเอื้อยนี่แล้วเป็นอันน่ะ นั่นอยู่หัวหน้าแนวราชสังสาสนะ
อืม
อืมเป็นคนเกิดจูนเข้ากันเลย แนวราชสังสาสแล้ว
เงิน เงินเพิ่นให้น้องน่ะน้องบ่บ่สามารถแนะนำใช้ได้เลย น้องไปสุดนี้น้องจะให้เพิ่นเซ็นเซ็นแล้วน้องจะไปอัดแข้งเลย เงินให้เพิ่นให้นะ
เอาไว้เป็นมูลเนาะ
ไปว่าเนี่ยนะท่านคำพะวง
เป็นมูลเป็นมั่งเนาะ
กับแม่จันทร
อืม
ถ่ายวิดีโอไปไปเพิ่นแนะนำตัวป้าเกือบเกือบอันเกือบตีลังกาเลยเด้อ
ไปที่น้องบ่ฮู้ว่าเขาสิไป
เออสิฮู้
เพิ่นไปแบบนั้นเนาะ
อันนี้เพิ่นอันนี้มันแม่จันทรเด้ออาเจ้าของห้างคำพะวงเด้อ
มันก็ยังแข็งแรงดีอยู่
ว้า วดีว่ะ แม่นว่ะ
อืม
คิดอยู่ในใจว่าว่องไวนะแม่นว่ะ เอ้า ตาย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 ทุกคนอืม
เป็นตัวยังเฮ็ดคือธรรมดาเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้ส่วนส่วนหลายเพิ่นบ่เข้าห้างบ่เข้าหยังเพิ่นเพิ่น
อืม
อืม
มีแต่ไป
เพิ่นมีแต่เงินหลาน
อืมเพิ่นมีแต่ให้ลูกให้ลูกให้หลานไป
อืม
มอบกรรมสิทธิ์
มา
เวลารถที่อยู่เนาะ
แล้ว
นั่นนี่แหละ
ไปเราสายบุญ
น้องคิดว่า กันตัวเองมีอยู่มีกินแล้วก็ร่ำรวยในตอนนั้นที่เฮ็ดแบบเพิ่นเนี่ยเอาเอาบทเรียนของเพิ่นบ่บ่ติคนทุกข์คนยากบ่ติคนอวยคนให้ทุกคนคือว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพิ่นโอ้
หืม
มื้อนั้นเนี่ยจน จนได้ขอได้ฮุบบ่กล้าบ่กล้าเจียนถือเกิบท้ายเลยนะปลดเกิบเลยตัวเอง เบิ่งกันไปอยู่บ่เพิ่นก็จะเป็นสิดีเลยนะแบบเจียมนะ
เตรียมแห้ง
ว้า
สมองบางอย่างอันคือแบบ ตายจะติดกัน
จนจนบ่ท้ายเลยอันจนบ่ใส่เกือบเลยนะ
เออ
แบบว่าอืมถ้ามีระบ่ฮู้เว้าคุณเว้าพี่อยู่วากวากวากอยู่บัดฮู้แล้วอืม มีแต่แซมตัวเองก็ได้
เพิ่นไปเปิดทางซื่อๆ
เนาะ
แล้วเพิ่นก็ยังมีผู้ตามนำช่วยอยู่
เอาเพิ่นลงไปในสีลมว่าเรื่องสร้างเฮือนเพิ่นก็สิ
มีไหมเข้านะมาอยู่นี่
เพิ่นก็ช่วยเพิ่นก็ช่วยชาวล้านเข้าโครงการ
อืมนะ
อืม
ช่วยสร้างเฮือนฮะเกี่ยวกับบ่เนาะ
อืม อืม
อยู่บนห่างไกลซอกหลีกผู้ชุกกระทู้แท้ๆเขา
อืม
แม่
อยู่แบบธรรมชาติกินธรรมชาติเขาอะนะ
น้องสร้าง ข้าวอันนี้กินไหมจะได้บ่
โอ้อิ่ม
เขาบ่ได้ว่าส
น้องนกไม่มักิอ่ะเลิศ
อืม
เลือดน่ะหลายหลายเลย
แม่น้องนกเลือก
บ่ได้กระตือรือร้นคือคนในเมืองในนา
เติมพลังน้องบุญนำ
อืม
เขามีเขาหาได้ได้เขาก็กินอันนั้นเนาะ
ขึ้นภูหลาย
<laughs>
ขึ้นภูตลอด
อืม
มีแห้งแล้วบัดนี้เนี่ยเอ้ยเอ้ยแซมซุลี่เอ้ยออดเพิ่นควักมากินให้กินแล้ว
เติมพลังให้ สิแหละอันอยู่เรื่อยก็แบบกันเอง บ่มีอันใดก็ซุ่มกันกินข้าวกินน้ำ
อืมยามบ่มีเวียกก็เอิ้นเฮ็ดหันเฮ็ดนี่กิน
อืมคันว่ายุ่งก็ผู้ใดค่าก็บอกเนาะ ผู้ใดบ่ค่าก็มาหากัน สำคัญได้ฮักแพง หมู่ผู้นี้ล่ะ ก็มีอีกผู้หนึ่งอีกอยู่บางเวียง สามคนหัน แบบสนิทกันขนาด
ผู้ ผู้เพิ่นฝากอันเครื่องมาสุนันเพิ่นน่ะ
อันผู้นั้นเป็นรุ่นน้องเฮงอันนั้นน่ะอันเขาคือ
เอา
อันนั้นเด้อเป็น ลูกค้าเอ้ย
อืม
กันเชิญชวนเนาะ
มาขึ้นช่วยเนาะ
แล้วก็หาแพงกันเลยแล้วอันใดก็
อืมเพิ่นก็มักเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลคือกันแหละ
อืมมีหยังก็เอามาให้สู้อยู่สู้กินกันเนาะ
โอ้
ไปวัดไปว่ามีข้าวบุญข้าวศีลเพิ่นกัน
คันเว้าเรื่องอืมคันเว้าเรื่องข้าวบุญข้าวศีลน่ะแม่นบ่พลาดเด้
บ่พลาด
น้อง
อืม
ช่วยเบิด
บุญนำ
อืม
ช่วยบ่เล็กละน้อยแล้วแต่กำลังศรัทธา
เป็นหมู่
มีน้อยทานน้อยมีหลายทานหลายช่วยนะตามกำลังแฮงบ่บ่ได้บ่ให้เบียดเบียนผู้อื่น
ผู้งามเนาะ มึงเห็นมาเป็นนี่แม่นลืมแล้ววะ
จักน้อยก็ยังว่าทางเบิ่งหนทางอันดูมันแฮ่งขับรถผ่านเต่า
เดี๋ยวเรามาเจอ เสียงอะไร
อ่ะ เออผมแม่นติ๊กผู้คนนั้นเนาะ ผู้นั้นเจอกัน
รางวัล
นางหมุนตี้มื้อนะ
โอ้ผู้นั้นบ่แม่น
โอเค
บ่เออบ่ฮู้ผู้นั้น
เมื่อนั้นมามาเสริมสวยแล้วรถ บุญบุญนำมาเฮ้
มาบ่นางวัน
หรือว่าแม่นวะ
มือก็อันนี้เฮ็ดคลิปมื้อนั้นมีแต่นางหมุนตัว
เออก็คือ คือบ่พอนะ มาเสริมสวยได้วะ
อืมมาเสริมสวยตอนเช้าแล้วเฮามา
คนน้อยๆที่แบบว่า
<coughs> คนน้อยๆอ่ะ
จ้อยๆบางๆขี่รถอันน่ะ
พอจุดนะ
นั่น โทรศัพท์ โอ้โทรศัพท์หลายแนวเลยสี่ก็ ซอกให้ซอกว่า
อ่า
อ่า
เอ้ยเลย
คือสว่าเฮ็ดเวียกลืมๆเดี๋ยวนี้
โอ้ดีจัง
ตอนนี้ว่าเฮ็ดอะไร
มีแห้งแล้วเนี่ยไม่เฮ็ดปิดกันก่อน
งวดนี้เอางวดนี้เอาลงเฟซมีคนนั่นโมทนาน้ำลายเลยงวดแล้วอันนี้แต่เอาลงกลุ่มเราได้น้อยได้หกแสนปลาย
อืม กุ้มกุ้มเฮาบ่หลายเลย
เฮ็ดอันช่วยๆยังอีกใส่
เออ อันที่ไปมือมืออื่นนี่เพิ่นสิฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่วัดบ้านเฮานี่แหละ
เฮ็ดบุญ
แล้วก็เฮ็ดโรงทานแล้วก็
ฟังธรรม
อันเฮ็ดขนมเฮ็ดอันน่ะมักส้มมักหวานไปแล้วก็เหลือนั้นเฮาก็ไปต่อยอดให้เพิ่นได้สร้างวัดสร้าง
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้หันทางของน้องมันก็ช่วย อ่าเป็นสะพานบุญช่วยอันวัดบ้านนายาว
เพราะว่า
อืม
เพิ่นสิอั่นเฮ็ดห้องน้ำกับอันน่ะสิม
ต่อ ต่อไปคันอืม เอา
สิมพระเจ้าไงเพิ่นยังบ่แล้วเทื่อ
ฮอดอันวัดอันนั้นเด้อวัดอันรอพระสิทรงพระทรงใหญ่
ได้ได้ได้
อืม
รอพระองค์ใหญ่เด้รอพระองค์พระทองพระทององค์แรกของสยามบุรีเด้อว่า
เนาะอันนั้นแหละอันได้บุญหลาย
จะมีกัน จะให้มันได้ใส่สุดอันสุดข้าวขึ้นไปร่อนเพิ่น
ซื้ออัน เข็ม เงินเข็มทองไป ก่อนเนาะ
อืม
ลางเทื่ออาจจะมีโอกาสไปเนาะบุญนั้น
อืม
ออกแรงออกใจเนาะ
เด้อๆพอดีออกแรงทางไปสบายมาสะดวกแล้วก็ไปลิ้น
เออ
อืม
ไปเยี่ยมไปยาม
<coughs> เราเราจะพาไป
ไปฮอดพุ่นเลยแหละ ไปฮอดบน
เดี๋ยว เดี๋ยวช้างจะนำทาง
เฮือนบ่นุ่มพุ่นเลยอ่ะ
ปีนี้
อยู่อยู่แขวงอีหยังเนี่ย
สัญญาบุรี
ไสยะเออก็บ่ไกลปานใดก็ออกมา มีอันหลานชายก็ไปเอาเมียอยู่พุ่นแล้ว
อยู่อยู่บ้านใด
บ่ฮู้ว่าอยู่บ้าน
บ้านเขา
อยู่แขวงสัญญาในบ่ไกลแต่ไปหาบ้านบุญนำมันไกล อยู่สัญญาไปร้อยปลายกิโล
บ่
มีหมูมีหมูหลายเด้เลยก็ได้ยุ่นบ้านนายาวหันสองคน
อืม น่า
บ้านนายาวก็มีพี่น้อง
แต่ว่ามันมีสองบ้านนายาวแล้วว่า
บ้านเหนือบ้านใต้
อันน่ะผู้หนึ่งหันไปแม่นอยู่นายาวอันตัวน้องไปเฮ็ด
วัด
ไปนั่นสร้างวัดนี่ล่ะ ละผู้หนึ่งสื่อสอนนั่นละแม่นนายาวหนึ่งอีก
อืม
ใกล้กันนั่น
เนี่ยกัน
ติดกัน
ติดกัน มันแบบว่าบ้านยาวไล่นะ
เอิ้นใต้ เอิ้นเอิ้นนายาวมันบ้านยาว
อืมอืม
เออบ้านยาวเรียบแกมทางมัน
อืม
อืมแบ่งเป็นบ้านเหนือบ้านใต้
อืม ได้มีโอกาสไปยามก็ไปยามพวกนั้นเนาะ
โดย อ่าตัวมักซิดาเบิ่งเพิ่นพากันมักเอาแท้เอาว่าเอ้ยกินน่ะ
อืม
กินมักซิดามักขนาดจะเล็กน้อยน่ะ
บัสดาส่วนนางทำนี่นางทำมันดรเซรุ่ม
อ๋อ
บอกว่าเอาปิดมาให้ได้เด้อทำเอาปิดมาให้
ใส่กระเป๋านี่เด้ยันตกอ่ะ
เออรถเพิ่นซื้อรถจักรไป
อืม
เออว่าไปฮอดคุณผู้ดำเบิดว่า
บ่เป็นเด้อเนาะเขียว
เป็นออกมามัน สดๆขาวๆเลย เขาไม่ได้ฉีดยาเขาก็ว่าเขาไม่ได้เฮ็ดแพง
เอากินอิ่มเด้อน้องนกเด้อโอ้กินข้าวไล่เลยเนี่ยตะกี้กิน
แยกกันนะโอ้ดีใจ
ตะกี้กินน้ำเล็กน้ำน้อยแล้วก็อันนั้นซื่อๆเดี๋ยวนี้โอ้กินไล่
มันมีผู้กินน้ำเลย
น่า
แท้เออ
นั่นแหละเนาะ
อืมจังน้อยแม่ตุ้ยขึ้นได้เนี่ย ขึ้นน้ำหนักขึ้นแล้ว
แม่เจนจะลืมมื้อนี้แต่งแต่งหน้างามหลาย <laughs> แกงไปจนหมดแล้วแล้วแต่ว่ามันผู้สาวเอ้ยลูกบุญนำเลยต้องเอาผู้สาวมานำแล้ว
เอายาบำรุงมากินแรงนะ คือ เพราะว่า <laughs> บ่จี
เอ้าลูกแล้วลูกนกนกอ่าลูกนกล่ะ อยู่ไหน
อืม
นี่อ๋อแม่แม่ไม่จำ แม่
ทำไม่ได้
แม่ไม่จำไม่ได้แม่ไม่จำอีก <laughs> อ่ะกินอิ่มเลย
อีกซองเติมบ่
โอ้ยเดี๋ยวนี้จะอันนี้มักซิดาเนาะ
หลายหลายนาทีเติมเลยบ่
เนาะ
อืม
เออตักอ่ะ
น้องบุญนำนี่บ่ตักเลยนะเอาเอาเว็บซองนั่นเลย
เอาถือว่าท่านผู้ชมเนาะอ่าหลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้วก็โอ้ลมกันโอ้ยดีอกดีใจกับฮอดนี้ก็ถือว่า อ่าจะจบคลิปกันส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำและก็ทีมงานเมื่อทุกทุกคนรวมทั้งอ่าเอื้อยออดเนาะอ่าเจ้าของร้านอ่า จิมมี่
เอมมี่
อ่าเจ้าของร้านเอมมี่เนาะซึ่งเป็นสถานที่แล้วก็ อ่าพักผ่อนหย่อนอารมณ์พี่น้องกินข้าวกินน้ำสะดวกสบายอ่าอาหารการกินอ่ามีหลากหลายพี่น้องเอ้ยถ้าว่าท่านใดได้อ่าได้มาทางวังเวียงก็อย่าลืมอ่ามาแวะชิมเนาะอ่ารสชาติแซ่บซอยพี่น้องเอ้ย
อยู่หน้าเทคฮาร์ดบีทเลย
อ่า อยู่หน้าเทคฮาร์ดบีทเนาะทางเข้าก็ อาจจะสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยเนาะสะดวกสบาย
เออไวว่ะ เข้าได้หลายทางเลย
อ่าเขาได้ได้ทางเนาะถือว่าทางถ้าว่าท่านได้มาก็สามารถติดต่อหาอ่าบ่าวเบียร์ช้างและก็ทางเอื้อยแสงสุรีได้เนาะอ่า เขาเจ้าก็จะพากันมาถือว่าอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำก็จะขออำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดี
สบายดีบ๊ายบาย